สวัสดีครับ พบกับรายการ Metal Future นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ ARK Dino Overhaul กันอีกแล้วนะครับ โอเค ทีนี้นะครับผมอยากจะไปลองจับสัตว์ด้วยสัตว์นะครับ จับสัตว์ด้วยสัตว์หมายถึงว่าการจับสัตว์ที่มันมีค่าสลบนะครับ ไอตัวนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ไป เดี๋ยวเราลองดูว่า สัตว์ที่มันสามารถจับสัตว์ด้วยกันได้ มันจะสุดยอดแค่ไหนกันนะครับ เพราะว่าในตอนนั้นน่ะ ARK ไอโนนากิของผมนะก็เคยเล่นมาก่อนแล้วครับเป็นไอโนนากิใหม่นะครับ ที่มันอยู่ในด่านวอลเกอโลนะครับ ถ้าใครอยากจะติดตามก็สามารถไปติดตามดูได้เลยนะครับ ARK วอลเกอโลนะครับ นั่นคืออะไรอ่ะ ไง Apex ลิงใช่เปล่านี่ครับ Apex ลิงเนี่ยอันตรายมากเลยครับแล้วไอตัวนี้อีก นี่ก็อันตรายอีกตัวหนึ่งครับแมลงต่อยมวยตัวนี้ นี่ไง มีอีกหลายตัวเลยครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมกลับมาก่อนแล้วผมจะฆ่ามันแน่นอนพวก Apex ทั้งหลายเนี่ย มันเหมือนกับพวกบอสอะครับ นั่นอะไรอะ กาชาเหรอ โอเค ไม่เป็นไร ผมว่ามันจะต้องมีตัวอะไรมาเกิดบ้างครับ ที่มันน่าสนใจจริงๆครับ นั่นคืออะไร อันนี้คือนกพิษใช่ไหม โอเคเป็นมันเป็นนกพิษตัวเมียครับ นี่คือโดโด้เหรอ มี Apex แมงมุมอีก โอเค อันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าครับขี้เกียจเสียเวลา แต่ปีกของมังกรนี่มันเสียงดังมากเลยครับ แล้วก็น่ารำคาญด้วย ดูดินะกิฟฟินอะไร มันมีบอนโต้ด้วยนี่หว่า น่าจะเป็นเลเวลน้อยมากเลยครับกิฟฟินตัวนี้ แล้วก็มีเทเล็กไอ้นี่อีก อย่าไปยุ่งกับมันเลยครับไอ้พวกสัตว์พาราดอนเนี่ย ไม่งั้นตายอย่างเดียว มันต้องมีดิทีเล็กบางตัวเนี่ย คือทีเล็กธรรมดาเนี่ยเลเวลมันก็เยอะเหมือนกันนะครับ เยอะมากเลย รู้สึกว่าสัตว์แถวเนี้ยเริ่มมาเกิดน้อยมากเลยครับตอนนี้ ไดนาโคเทเรียม ไม่ใช่ดิ เมกาเทเรียม แก ยังไง ฮะสลบไปก่อน นั่นคืออาเจนเหรอ เฮ้ย อาเจนตัวนี้นี่ มันเป็นอาเจนตัวจิ๋วครับ สามารถจับได้เหมือนกันนะครับ แต่จับได้ลูกอมที่มันมีสีสันนะครับ เป็นขนมที่มันมีสีสันที่แบบว่าจับแล้วมันจะขึ้นคำว่าล้มเหลว หรือว่าจับแล้วมันจะขึ้นคำว่าได้นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไป เฮ้ยแหลกแหลกแหลกนั่นคืออะไรอะ ไวเวิร์นเหรอ อ๋อ wyvern นี่นี่นี่เอง เลเวลน้อยมากเลยครับ wyvern คริสตัล น้อยมาก ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยสัตว์เลเวลน้อยๆเฮ้ย อันตรายนะ เฮ้ยสัตว์อันตรายมาหลายตัวเลยครับตอนนี้ ต้องระวังหน่อยแล้วเควสซอล่ะ นี่ไง มันเป็นพวก Titan Queen ครับ ถ้าใช้ Mega มาจากการเนี่ย ก็น่าจะจบเรื่องแล้วครับตอนนี้ นั่นๆมีเสียงดนตรีของมันด้วยครับ เสียงดนตรีจาก Titan Queen ด้วยนี่ นั่นคาโน่เหรอ โอเคนึกว่าตัวอะไรซะอีกดูข้างในดีกว่าครับว่าข้างในมันมีตัวอะไรมาเกิดบ้างตรงนี้ภายในป่าเลดวูดเนี่ยผมเคยเห็นว่ามันมีตัว ไอ้แปลกๆมาเกิดด้วยครับตรงนี้ มานากาเมียอยู่ตรงนี้นี่หว่า เลเวลดีเปล่าวะ มานากาเมียเลเวลน้อยมากเลยครับตอนนี้ อยู่ไหนแล้วเนี่ย โดโดเล็กธาตุพิษ ใช่โดโดเล็กธาตุพิษ มันยังอยู่อีกเหรอ ว่าไง โอเค ยังไงล่ะ เอาดิเฮ้ยกัดดีกว่ามั้ง เขาบอกว่ากัดเนี่ยจะทำให้ค่าสลบขึ้นไวกว่าครับ เอาเลย เอาดิ อ๋อมันกลัวที่สูงนี่หว่า มันกลัวที่สูงครับตอนนี้ ค่าสลบของเรามันขึ้นน้อยเกินไปหน่อยครับ มีจะจับสัตว์ธรรมดาได้อย่างเดียว โอเคไม่เป็นไร อันนี้ถือว่าเป็นบททดสอบด้วยกันครับโดโดเล็กตัวนี้ มีเสือที่ปีนขึ้นต้นไม้ด้วยนี่หว่าอันตรายมาก นี่คืออะไร นึกว่าเสือแบบเอเปกนะครับ เสือปีนต้นไม้แบบเอเปกดีจับแน่นอน เราดูก่อน นี่ไงหมี ผมเจอหมีแล้วครับ หมียักษ์ด้วยเอเปกทำ ยอดเอาเลย ค่าสลบขนาดนี้ใช่ไหม สัตว์พร้อมกับสัตว์ดีนะที่ผมเอามาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมันสามารถใช้อาวุธบนตัวได้ป่ะไม่ได้ นี่ไง ขึ้นเลยขึ้นประมาณหมื่นแล้วเฮ้ยเอ้ามันเป็นเวลาเหรอสัตว์ตัวนี้มันเป็นเวลาเหรอวะ เฮ้ย นี่ไงเอเปกหมีอันตรายครับ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันตอนนี้ แม่งเอ้ยสัตว์พวกนี้มันเป็นเวลานี่ คือจับได้ได้ครับ Badass Sabertooth นี่มันเป็นเสือหินนี่หว่า มังกรมังกรไฟ ว่าไงมังกรไฟ ค่าสลบขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ค่าสลบขึ้นเรื่อยๆ มาเลย เอาสิ ล่วงหรือเปล่าล่วงหรือเปล่า ฮะหนีหนี ตอนนี้มันหนีครับ ล่วง จับมังกรไฟได้หนึ่งตัว โอเค ลองลงไปดูดิโอเคครับเดี๋ยวผมจะเจอกันหลังจากจับได้แล้วกันครับ โอเคครับมังกรพวกนี้ก็จับได้แล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอามันกลับบ้านไปเลยครับ กลับบ้านเลย ไป โอเคไปกันเลยดีกว่าสัตว์แบ็คแอดนี่มันมาเกิดเพียบเลยครับตอนนี้ ของเอนโนนากิ เราจะบินสูงไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูภูเขาลูกนั้นกันเลยดีกว่าครับ เพราะว่าลูกนั้นอ่ะผมไม่ได้ไปตั้งนานแล้วครับ โอเคไปกันเลย ดูดิว่ามีตัวอะไรมาเกิดบ้างตรงนี้ สัตว์บางตัวนี่ค่าสลบลดไวมากเลยครับผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน นี่เลเวลเท่าไหร่เลเวลน้อยเกิน อันนี้ล่ะ เลเวลน้อยมากเหมือนกันครับ อาแบนดอนเล็กเนี่ย เฮ้ยทำไมสัตว์ของพาราดอสนี่เลเวลน้อยทั้งนั้นเลยวะผมนี่น่าจะบ่นทุกคลิป ในตอนนี้เลยครับไอสัตว์ที่มันต่อต้าน Dino Overhaul ได้เนี่ย ผมขอชมเลยว่ามันสามารถต่อต้าน Dino Overhaul ได้ อาจจะฆ่าบอสได้เลยด้วยซ้ำครับตัวธรรมดาของ Dino Overhaul เนี่ย มันคือไวเวิร์นเหรอ นี่ไง จับได้ด้วยครับ เอาดิ เอาเลย ค่าสลบขึ้นเรื่อยๆครับค่าสลบขึ้นเรื่อยๆ ผัดกันหรือเปล่า ฮะผัดกันหรือเปล่า ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนีเว้ย ล่วง เฮ้ยสนุก โอเคได้แล้วครับไหนลองดูดิว่าเราจับตัวอะไรได้บ้างสโนเอาไม่ต้องโอเคเดี๋ยวจับกันเลยครับแยกเนื้อมาครึ่งนึง นั่นอะไรอ่ะ อาเจนเหรอ รู้สึกว่าอาเจนพวกนี้มันนิ่งมากเลยครับตอนนี้เราก็ไม่มี sedative ด้วยดิ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนหลังจากจับได้แล้วกันครับโอเคครับในที่สุดเราก็จับมันได้แล้วครับโอเคพามันกลับบ้านเลย ไปกลับบ้าน โอเคกลับบ้านเรียบร้อยแล้วครับ มา เฮ้ยนั่นแหละเรียบร้อย โอเค เมกาทีเรียมทำไมพวกนี้เลเวลน้อยจังเลยวะ หมาป่าล่ะ อันนี้คืออะไรหนอนเหรอ ไม่ใช่ดิกาชา texture แม่งโหลดดูไม่รู้เรื่องครับ หมา badass นี่มันหมาหินหรือเปล่าวะ หมาป่าธาตุหินนะครับตอนนี้ badass นี่หว่าเฮ้ยไม่ใช่ดิหมาป่าสวรรค์ผมเจอหมาป่าสวรรค์แล้วครับเลเวลดีที่สุดในตอนนี้เลย งั้นจับเลย จับแม่งเลยนั่นแหละ โอเค ขึ้นหรือเปล่าค่าสลบเอาอีก เอาอีก เฮ้ยนี่แหละหมาป่าสวรรค์ครับน่ากลัวขนาดนี้เลย อันตรายมาก โอเคสลบไปก่อน สัตว์ธรรมดาสลบไปก่อนครับได้แล้วนี่ไงหมาป่าสวรรค์ครับ โอเคเดี๋ยวเราเอามาต่อต้านอะไรดีกว่าโอเคเนี่ยแหละค่าสลบน่าจะลดไวกว่านี้นะ โอเคครับเราก็จับหมาป่าสวรรค์ได้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้หมาป่าสวรรค์นี่ดีชิบหายเลย โอเคเอามันกลับบ้านด้วยครับ มันเป็นเลเวลดีที่สุดที่ผมเคยเห็นมานอกนั้นก็เลเวลน้อยมากนะครับถ้าเจอตัวผู้เลเวลดีเหมือนกับไอตัวนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยครับ แต่นี่น่าเสียดายที่เป็นตัวเมียแต่ก็ต้องจับไว้ก่อนนะครับ ช้างมันต้องมีสัตว์ตรงไหนสักที่หนึ่งอ่ะมันเลเวลเยอะๆหน่อย Snow Owl หุ้ย Snow Owl Snow Owl ไม่จำเป็นอย่างนี้ก็ได้โอเค มาเลยไหน ลองดูดิ ยิง เอาดิ โอเคเรียบร้อยในที่สุดเราก็จับ Snow Owl เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เฮ้ยค่าสลบลงไวมาก ค่าสลบลงไวเหลือเกิน เฮ้ยไม่ลงไวขนาดนี้อ่ะโอเค Snow Owl ก็เรียบร้อยแล้วครับ ให้เนื้อมาเรียบร้อยแล้ว ผมก็ต้องข้ามขั้นตอน เยอะเกินไปหน่อยนะครับโอเค มา กลับบ้านกันเลย Snow Owl Snow Owl กลับบ้านเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ไป โอเคเฮ้ยมังกรน้ำแข็ง กุนุมันบินบัก เมกาเบเนคัตมังกรน้ำแข็งเลเวลเท่าไหร่ เลเวลอย่างนี้เหรอ อ้าวเอาดิ มาเลยแต่กูจะไล่มึงมาทางนี้เอง มาดิมาเลย เข้ามาเข้ามา เข้ามาดิ เอาหรือเปล่าล่ะ ตามมาเลย มึงชอบบินสูงใช่ไหมฮะ เอาดิ เอาเลย เอาดิเอาดิ ฮะดักหน้าก่อน จะไปไหน ไปไหนแล้ว สลบทันที เรียบร้อยครับ โอเค ในที่สุดเราก็จับ Badass ได้แล้ววันนี้ แม่ครบทั้งสามธาตุเลย โอเค โอเคเรียบร้อยแล้ว Badass ตัวนี้เรียบร้อยมาส่งกลับบ้าน ไป เลเวลแม่งไม่ขึ้นเว้ยเฮ้ย อ๋อขึ้นอยู่ขึ้นอยู่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เอาดิ มา เอาดิ ไอ้ มังกรหยุด ลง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  ว่าไงเอ้ย เอาดิ เอ้ย มา ยิง ได้หมามาแล้วครับตอนนี้ หมาสีสวยมากเลย โอเค มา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 นี่ไงเจอเนื้อแล้วแม่งเอ้ย โอเคได้ทันที โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่ง จับเลยครับมาใส่ปึ๊บเรียบร้อย โอเค นอกนั้น ขึ้นไปแล้วก็ฆ่ามันเลยโอเคฆ่ามัน นั่นแหละเอ้ยกัดเลยนั่นแหละ ฟาร์มเนื้อมาด้วยเรียบร้อย ได้หมามาตัวหนึ่ง ส่งกลับบ้านบ้าน เฮ้ยมึงเลิกบินได้ยังวะ แม่งเอ้ยกูโคตรรำคาญเลย เฮ้ย เมกาเวลิคัสนี่มันฟอร์เซนหรือเปล่าวะเนี่ยถ้าฆ่าฟอร์เซนตัวนี้ได้ก็โอเคดิเฮ้ยไม่ใช่เอเปก เฮ้ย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  มึงอะไรมึงอะไรมึงอะไร มึงอะไรมึง ไอ้หานี่วอนละวอนละเอเปกมังกร เอเปกไวเวิร์นนี่หว่า อ๋อผมก็จับมันได้แล้วนี่หว่าไวเวิร์นตัวนี้ แต่เลเวลดีมากเลยครับไวเวิร์นตัวเนี้ย แต่น่าเสียดายที่เป็นตัวเมีย นะครับ ผมต้องการตัวผู้อย่างเดียวเพราะว่าตัวผู้มันดูแบบน่าอยากได้มากกว่าตัวเมียอีก ไหนวะ นั่นอะไร กิฟฟินแม่งเลเวลน้อยจังวะนั่นล่ะโอ้ย Badass เลเวลน้อยมาก ไม่สนใจไม่สนใจ ดูเรื่อยๆครับ เมกาเบเนคัส อะไรอุ้ยโห นี่ฆ่าสัตว์ตายเลยเหรอวะ เล็กเหรอ ทีเล็กเลเวลสามร้อยกว่า น่าละ Apex เปล่า Apex นุกเลเวลดีมากเลยครับตัวนี้ โอเค อย่าดูเรื่อยๆครับ นั่นก็เป็น Apex นุกเหมือนกันนี่ เฮ้ย Apex นุกนี่เพียบมากกว่าไอ้พวกนั้นอีกครับสโนว์ สโนว์เอาเลเวลน้อยมาก แย่หน่อยวะ ไม้ติดคอนี่ต้องระวังแล้วครับตอนนี้ เอ้ยระวังระวังระวัง เราต้องระวังไม้ติดคอตัวนี้ครับ โอเค โอเคมันจะโดนหรือเปล่ามันจะโดนหรือเปล่า เฮ้ยไม้ติดคอนี่กวนชิบหายเลย ฮะว่าไง โอเคค่าสลบกำลังขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ ได้เปล่าได้เปล่าอย่าไปโดนตัวมันครับอย่าไปโดนตัวมัน ให้ค่าสลบมันเต็มๆที่ก่อน มันจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับเราเอาดิมาเลย กูจะบินวนอย่างเงี้ยแหละไม่รู้จักจบจากสิ้นสักทีเข้ามา เอาดิ เอาเลย ผมชอบพันสัตว์พาราดอสนะครับใจกล้าสู้ดี โอเคพ่นเรื่อยๆแหละจนกว่ามึงจะสลบสลบแล้ว โอเค ได้แล้วครับ อันไหนว่าเล็กอยู่ไหน มาติดคอ มึงอยู่นิ่งๆไปซะ เล็กล่ะทีเล็กอยู่ไหน เมื่อกี้ผมเห็นทีเล็กอยู่นะครับ เป็นพวก Apex ด้วย Apex เนี่ยหายากมากเลยครับ และไอ้ mod ต่อต้านมีไว้ทำอะไรวะเฮ้ย Apex เล็กล่ะหายไปไหน ไหนวะ Apex เล็ก Apex เล็ก เจอมันไหมเนี่ยจะเจอมันไหม มีช้างด้วยอันนี้ช้างเลเวลร้อย ดีโล เอาดิ ไม่โดนเว้ย ค่าสลบขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์มา เอาดิ เอาเลย เอาอีก นั่นแหละ สลบไปซะ กัดทีนึง เฮ้ยเนี่ยอะไรเห็นไหมสัตว์พาราดอสเนี่ยอืดมากเลยครับตอนนี้ ว่าแต่ Apex เล็กมันหายไปไหนวะ กิฟฟินใกล้จะสลบแล้ว มันเป็นแกมันเป็น guardian ครับ เฮ้ย ไม่อยากเชื่อเลย Apex เล็กหายไปไหนอะ แม้ติดคอนี่ทำให้เรื่องมาอะไรมันยุ่งยากชิบหายเลยตอนนี้ นั่นอะไรอ่ะข้างล่าง อาโลเหรอ ดูดิว่าอันนั้นคืออะไรอ่ะ Apex Mammoth Apex Mammoth เหรอ เดี๋ยวก่อน กิฟฟิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กิฟฟินมึงอะไรนักหนาวะเนี่ย ตามกูมา ตามกูมากิฟฟิน ไอ้กิฟฟิน มึงจะตามกูหรือไม่ฮะ ตามกูมาเออดีตามกูมา มึงตามกูมาดิ นั่นอะไรอ่ะสามเขาเหรอ โซไปก่อน ได้แล้วครับ เหลือแต่ Apex Mammoth แล้วตอนนี้ ว่าไง Apex Mammoth เดี๋ยวเดี๋ยว คนข้างล่างก่อนครับ เรียบร้อย จับ Apex ได้แล้วครับมันกินอะไรวะ Apex Mammoth โอ้กินของยากซะด้วยดิผมก็น่าจะมีอยู่นะ โอเคครับจับ Apex Mammoth ได้แล้วครับ สวยงามมากเลย โอเค มา มันก็เป็นช้างที่อัปเดตเหมือนกันนี่หว่า Apex ตัวนี้ มากลับบ้าน กลับบ้านไปเลย โอเคเนี่ยตรงนี้น่าจะทำเป็นบ้านได้แต่ผมไม่เอา มันอันตรายมากอันนั้นคืออะไรแพนกวินเหรอ เป็นแพนกวินที่ใส่มงกุฎด้วยครับตอนนี้นี่เกาะคาโน่มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยครับ มันคืออัลฟาฉลามเหรอ สุดยอดเลยมีอัลฟาฉลามด้วยนั่นอะไรนั่นอะไร เล็กนี่หว่า มีมังกรสายฟ้าด้วยครับ สุดยอด เจอจนได้ เอาเลย ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่าสลบตั้งห้าหมื่น เอาดิ มาเลย ใครจะสลบก่อนกันฮะ ว่าไงล่ะ สลบแล้วครับตอนนี้ โอเค สลบแล้ว ถ้าสลบลงไว้ด้วยครับไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าไอ้เส้นหนามพวกนี้ก่อน โอเคอุ้ยนี่แค่เดินชนนะเนี่ย นี่แค่เดินชนคาโน่นะครับ มาเลย วิ่งชนมัน เฮ้ยนั่นแหละไอ้แค่วิ่งชนมันเลยครับ ชน ฉลามเกยตื้น เฮ้ยนั่นแหละ สลบไป เอาดิ เอาเลย จะสลบหรือเปล่า ข้าสลบขนาดนี้ ออกมาไอ้เสือ สลบ โอเคหลังจากมังกรที่จับได้แล้ว เสร็จปุ๊บกลับบ้านทันที กลับบ้านไปเลย โอเคเรียบร้อย กลับบ้านแล้วครับตอนนี้ คาโน่ ไม่มีอีกแล้ว ดีนะที่มาแบบไม่เสียเที่ยว ไอ้ทีเล็กนี่มันอะไรอ่ะ ว่าไงทีเล็ก ไม่ใช่ทีเล็ก Apex ด้วยครับเป็นทีเล็กธรรมดาของน่าจะเป็น ไอ้ทีเล็กของ Dino Overhaul ครับ ว่าไงนี่มัน Apex Wyvern นี่หว่า จับไม่ได้สัตว์ที่น่าจับตรงนี้มากที่สุดก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละ น่าจับมากที่สุดแล้ว เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ Prime Alpha เหรอ Ankylo มี Prime Alpha Ankylo มาเกิดได้ครับตอนนี้ โอเคครับใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคสำหรับรายการ Metal Future นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ